ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ติดตามบ้านสวนออมสินทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พาเข้ามาชมในสวนทุเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ ผมได้ทำการใช้ดินลูกรังนะครับ ที่มีทั้งเป็นดินลูกรังผสมกับหินลูกรังด้วยนะ เอามาเสริมโคกนะครับ แล้วก็ มีการคุมฟางนะครับ ก็ให้ดูพอดีผมไม่ได้ถ่ายรูปให้ชมนะไม่ได้ถ่ายคลิปให้ชมตอนที่กำลัง เสริมแล้วก็คุมฟางนะครับ คือช่วงนี้เริ่มเข้าแล้งนะครับ อากาศมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ ก็คือ กลางคืนเนี่ยอากาศจะเย็นนะครับ แล้วก็ อาจจะเริ่มมีน้ำค้างแล้ว แล้วก็กลางวันเนี่ยคือแดดจัดแล้วก็ ร้อนจัดนะครับ เราก็ต้องคุมฟางนี้เพื่อรักษาความชื้นไว้นะครับ วันนี้ไม่มีลมนะ ปกติเช้าๆจะมีลมนะครับ เราก็ใช้ฟางเนี่ยคุมไว้นะครับ เมื่อเราเสริมโคกเสร็จนะ เมื่อคลิปที่แล้วที่ผมถ่ายให้ดูเนาะว่าผมเสริมโคกด้วยลูกรังไปนะครับ ออกไปประมาณฝั่งละ ศอกกว่านะครับ ก็จะได้โคกอยู่ประมาณสัก2 เมตรเนี่ยฮะ แล้วผมก็คุมฟางนะครับ นะผมจะคุมบางๆนะครับเนี่ยอย่างโคนเงี้ยก็จะคุมบางๆ ก็ยังเห็นเป็นดินอยู่นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เริ่มหนาหน่อย นะครับห่างออกมาเรื่อยๆก็จะเริ่มหนาหน่อยนะฮะ ผมรดน้ำมันก็จะเปียกอย่างนี้ นี่เห็นเม็ดอะไรไหมครับ ถั่วเขียวนะครับถั่วเขียว ผมปลูกถั่วเขียวรอบเลย นะครับ เพื่อเป็นการปรุงดิน ลูกรังที่ผมมาเสริมอะ ผมจะ ใช้ถั่วเขียวเนี่ยโรยไปรอบเลยนะครับ เดี๋ยวเขาก็ จะงอกขึ้นมานะครับเพื่อคุมโคนอีกทีหนึ่งแล้วครับ แล้วก็รากของเขาก็จะแทรกซึมลงไปตาม ชั้นลูกรัง ที่เราเทโถมไว้นะครับ พอเวลาผ่านไปสัก3 เดือนเงี้ยเรา ตัด ต้นถั่วเขียวอย่างเงี้ยพอมันโทรมปุ๊บเราก็ตัดแล้วเราก็คุมไปคุมไปนี่แหละฟางมันก็จะเริ่มเปื่อยไปแล้วล่ะ3 เดือนอ่ะ2 เดือน3 เดือนมันก็เริ่มเปื่อยแล้วเราก็คุมไปอีกนะครับ ส่วนรากนะครับ ผมจะไม่ดึงขึ้นมานะรากถั่วเขียวเนี่ยผมก็จะปล่อยให้มันแทรกอยู่ใน ชั้นของลูกรังชั้นดินนั่นแหละครับ ให้มันอยู่อย่างนั้น เดี๋ยวมันก็ผุพังเป็น อินทรีย์วัตถุไปนะครับ ผมโรยไว้เยอะมากเลยนะ โรยไว้หนามากด้วย นะครับ ถั่วเขียวเดี๋ยวลองจะดูว่ามันจะขึ้นสักเท่าไหร่นะครับ แต่มันขึ้นนะมันขึ้นผมเคยปลูกอยู่มาตอนที่ผมปั้นโคกใหม่ๆผมก็ถั่วเขียวปลูก มันก็ขึ้นรากของมันก็แทงลงไปในดินได้ดีนะครับ เผื่อจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ในอนาคตนะครับ มันก็ดูผมพามาดู พอดีผมไม่ค่อยมีเสียงนะต้องขออภัยด้วยช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยผมไม่มีเสียง ผมพอเวลาพูดแล้วมันคอยจะไอนะฮะ <coughs> ขออภัย เนี่ยครับผมก็ โคกก็ได้ประมาณ2 เมตรเห็นไหมฮะ พอได้อยู่พอได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ทุเรียนในช่วงหน้าแล้งจะเป็นยังไง ผ่านหน้าฝนมาแบบทุลักทุเลมากนะครับดินเหนียว ผมตัดสินใจใช้ดินลูกรังในการ เสริมโคกนะครับผมเสริมยังไงไปดูคลิปที่แล้วนะครับคลิปก่อนหน้านี้ นะครับ เนี่ยถ้า ต้นที่ยังไม่เสริมโคกจะเป็นประมาณนี้ นี่ ตัวนี้คือต้นที่ยังไม่เสริมโคกนะครับ ผักบุ้งเต็มเลย ยังไม่เสริมโคกโคกก็จะมีประมาณนี้ เล็กๆนะครับประมาณเมตร 50นะครับ ทุเรียนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ใบดูนะฮะ <laughs> แดดแรงจริงแดดแรงจริงครับดูเหมือนอาการเดี๋ยวด้านข้างหน่อย จะเริ่มเป็น คล้ายๆกับจะโดนเป็นซันเบิร์นครับ ต้องดูว่าเขาจะผ่านไปได้ไหมนะฮะ นี่พามาดูต้นนี้ พามาดูเรื่อยๆนะครับวันนี้อัปเดตเลยแล้วกัน ต้นนี้ผมตัดยอดไปเนี่ยฮะต้นนี้คือต้นที่ตัดยอดไป นะครับยอดประธานเขาก็จะตั้งขึ้นมาใหม่เลยเห็นไหม นี่ ลูกดูกระแทงใบใหม่ออกมานะครับ หลังจากที่เขาพ้น สภาวะกิ่งแห้งพวกกิ่งปลายกิ่งแห้งนะฮะ เนี่ยพอเขาได้ใบใหม่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยสวยนะ สวยเลยแหละ ผมใส่ปุ๋ยถูกจังหวะไปเนี่ยดูเดี๋ยวผมจะให้ดู ใบเก่าดูใบเก่านิดนึงนะฮะนิดเดียวดูใบใหม่เต็มเกือบเต็มมือเลยฮะเนี่ย เห็นไหมฮะ เนี่ยใบใหม่ ใบใหม่นะครับเนี่ยใบใหม่ นะครับเนี่ยใบใหม่ กว้างมากเลยนะใหญ่ใบใหญ่อยู่นะครับก็แสดงว่า รากเขาเริ่มเดินแล้ว <coughs> ขอไป เนี่ยโคกเขาก็จะอยู่ประมาณนี้เอง นิดเดียวนะครับเดี๋ยวผมก็จะเสริมออกมา ดีๆลูกรังหมดนะครับ1คันรถ6ล้อผ่านไป นะครับ ได้อยู่ประมาณ8โคกนะครับได้อยู่8โคก ได้อยู่ประมาณ8โคก เดี๋ยวก็อีกประมาณสัก ครึ่งคันนะครับครึ่งคัน6ล้อ เนี่ยตัวนี้ได้ใบใหม่มาก็ยังไม่ใหญ่ ใบไม่เล็กนะครับตอนนี้ถูกตัดยอดไปเห็นไหม ผมตัดยอดไปนะครับเพราะว่ายอดเขาเป็นก้านธูปนะครับ แห้งเหี่ยวไปนะครับ อันนี้ไม่มีแมลงมาทำร้ายเนาะ ได้อยู่ได้ยอดใหม่ ต้นนี้ก็จะเริ่มอันกิ่งนี้จะเริ่มเป็นประธานละ นะครับ คือรอดูตอนแรกตัดใจว่าจะซ่อมแล้วตอนนี้ ลองดูเขาสักหน่อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเสริมโคกเหมือนกันนะ ผมยังเสริมไม่เสร็จ อันนี้ผมเห็นว่าเสริมต้นนู้นเสริมต้นนี้ทำไมไม่เสริมไปเป็นแถวๆ <coughs> ขออภัย คือผมจะเลือกเสริมต้นที่ เขาเริ่มแตกยอดดีอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่ารากเขาเดินดีนะครับ รากเขาออกมาไกลกว่า ต้นอื่นอย่างเงี้ย ผมก็ จะเริ่มเสริมออกมา เสริมก่อนนะครับ เดี๋ยว อย่างต้นนู้นนะยัง ไม่ออกต้นนู้นโคกใหญ่ เดี๋ยวค่อยเสริมอาทิตย์หน้า นะครับ แล้วก็มาเสริมต้นนี้ ผมก็จะคุมฟางนะครับ แบบนี้ แล้วก็ เนี่ย ปลูกถั่วเขียวไว้หมดเลย บางๆนะครับ บางๆ บางๆ จะหนาแค่เฉพาะด้านข้างนะครับ นี่พามาชมกันนะครับ พามาชมกัน ตรงนี้โซนนี้หมดเลย โอเค งั้นวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ